สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน อันนี้คือแกงเห็ดเฟืองพี่น้องเอ้ยจักสิกินหยังเนาะกินแต่แนวแห้งก็บ่ไหวเทโลดเนี่ย <coughs> แม่ใหญ่สอนกับน้องดำไปซื้อมาให้
เ
แกงเห็ดเฟืองซักก็ตักเอาก็ได้แม่
ตักเอาเนาะ
ตักเอาก็ได้อย่ามันล้นเดี๋ยวมันสิเปียกของแกงเห็ดเฟืองบ่
อืม
แกงเห็ดเฟืองกับเห็ดขาวจักสิกินหยังพี่น้องเอ้ยพาวให้มันฮอดเจ็ดมื้อสิได้เมือเนาะให้เพิ่นมาใส่ยาครบยาเจ็ดมื้อเพิ่นว่าแล้วก็สิเมือหาไถไร่ไถนาในยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนี่ยอืมเอาส่ำนะก่อนก็ได้แม่
อันนี้ด้านล่างนะ
อ่านั่นได้อย่างนะคันกิน <laughs> คันกินบ่อิ่มจั่งเอาใหม่คันกินอิ่มมันสิเป็นขี้เหงื่อนเนาะ
เค็มเป็นเค็มเป็นขี้เงินเหรอวะ
เอาส่ำนะก่อน
อ้าวเอามา
มาพี่น้อง
ลูกพี่น้องกินข้าวกับแกงเห็ด
ลุง เขาลุงเพิ่นไปกินทางนอกเพิ่นว่ากินสองแม่ลูก
อืมอืม
มาเด้อพี่น้องนี่ข้าวห่อนี่
กินตัวนี้ก็ติ๊กกินตัวนี้ก้มตัวนี้
แล้วทางนั้นก็กินได้อยู่แล้ว
ก้มละ
สิละ
ห้าพันห้าพันได้
เออถุงละห้าพันนะ
กิน
ไม่เสียวอันนี้ปิ้งปลาแต่เว้นแต่เว้นแต่เช้ากินบ่หมดกับปลาไว้กินตลอดพี่น้องแต่ซื้อตั้งแต่สิบโมงพู้นตัวนี้กินแล้วก็สิได้กินยามาเด้อพี่น้องซีมเบิ่งแกงเห็ดเฟืองเขาเจ้าใส่ซี้นหมูนำเห็ดเฟืองหมักบวบอืมแซ่บอยู่พี่น้อง เขาเจ้าใช้น้ำตาลเนาะ สีหวานๆ
มีน้ำตาลบ่
นี่นะ มันบ่มีผักติ้วคืออยู่บ้านเฮาเว้ยเนาะ ต้อง <laughs> ต้องแกงใส่ผักติ้วหน่อยหนึ่ง
ที่ชุ่ม
เดี๋ยวนี้มัน
ๆหวาน
หวานเขาเจ้าบ่ได้มีผักติ้วคือบ้านเฮา แต่มันก็แซ่บแซ่บไปอีกแบบคนละแบบกับทางเฮา ปิ้งปลาแม่น้ำของ ช่วงนี้ปลาขึ้น
ปลาคองไว้ปลาอันน้อง
อืมปลาคองขึ้นในช่วงนี้เนาะ
ว่าปลาคองปลาน้อง
ปลา มีแม่นบ่ปลานองนี่ว่านี่
ปลาคองเนาะ
อืม นี่คือปลาคอง ปลานองคือมีเคยเห็นเลยนะ สี่คนเพิ่นพากันไปกินข้าวนอกบ้าน มาพริกบ่ กินมีได้เนาะ กินโลด คุมื้อนี้พริกล้อคือบ่เผ็ดเผ็ด
ไปชู เผ็ดเจอกูแกงเผ็ด เจอกูกินอ่อนๆ นะครับ อันนี้
มันมีเป็นตาก็กินอันนี้โลดนะ
นี่ข้าวอันนี้นะช่วงใช้ว่าข้าวอัน เย็นเข้าไปได้เหมือนกันไอ้อ่อนๆนะ
เขาจะอุ่นจุกัน เสียงหยัง กอกแกกกอกแกก อืม เสียงหยังแหม
แล้วก็
ทางนี้คือว่าเนาะ
อืมตรงนี้แหละ
เข้าห้องเขาเจ้าที่
มันก็
<laughs> ตกใจ
เนี่ย เอาห้องเนาะ
<laughs> เสียงเขาจะเปิดประตูอยู่ห้อง
ไม่มา
ว่าแล้วห้องพยาบาลห้องอยู่หมอเนาะ คนมาเข้าตั้งเท่าใดคนแหละ
ไก่
มาอยู่มาหยังก็ได้
แม่อันมาอยู่บนแต่ก็ปีมาอะไร อันนี้เดี๋ยวตัวแล้ว
คือว่าห้องตัวนี้ดุงว่า แม่ใหญ่เคยมาอยู่
แม่นะเปลี่ยนมา แนวเท้านั้น
ห้องของพุ่น
น้องปุ๊
สั้นนี้แล้วแต่ไปทางผู้
บอก
กับ กับทางผู้ อยู่ส้นทางผู้ สุดผู้ เอาทางนั้นมันเมียนห้องนี้ ตอนนั้นคือว่าศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ดบอกคือว่า
อืม
อันนี้ห้อง สองศูนย์สี่เด้อพี่น้องห้องที่เฮาอยู่นี่ สองศูนย์สี่ เพื่อมืออื่นมาเนาะ มืออื่นกันเลขออกบ่ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดกุมภา <laughs> พฤษภา เดือนห้าเนาะ วันที่สามสิบเอ็ดเดือนห้า ห้องสองศูนย์สี่ ใครอยู่ดอกมื้อนี้บ่ได้นอน ตากยุง คืนนี้โหลด พากันนอนตากยุง
พอแล้ว อืม
นี่แล้ว
แล้วพอทำเพื่อจะเอา
เอาซี้นหมูบ่
เออ สี่โมง
เขาเจ้าแกงใส่ ซี้นหมู อืม ร้อนๆเลย บีบบักนาวลงไปเด้เนาะ
อือฮึ
ส้มๆหน่อยหนึ่ง
หวานโพด
กินมันหมดได้มัน มื้ออื่นนี่มันกินไม่ได้เด้
มันก็ยังอ่ะ ยังว่า
โอ้ ย มื้ออื่นมันก็สิกินได้อะ
ตู้เย็นค่ะ
อืม
ห้ามได้เอาตู้เย็น
เออเอาตู้เย็นมา
เออ เขาจะ
ลืมซะว่าได้ตู้เย็นเนาะ
กับมีชื่อ
เอาตู้เย็นมา
แบบตู้เย็น
อืม
มันนะให้ยังมีได้ตู้เย็น
อืม ลงตู้เย็นไว้ก็ได้ มีเห็ดหอมพร้อม เห็ดเข็มใหญ่พร้อมแล้วก็เห็ดเฟือง หลายเห็ดรวมกันแกงเห็ดรวม
แกงเห็ดโหลมอันนี้ ยังมีได้แต่อัน มาตี้
อืม ขาดแต่ยอดติ้วบ้านเรามันต้องมียอดติ้ว มันจั่งสิส้มส้มแหน่ แต่ผักอีตู่นี่ถูกต้อง ทางนี้หมออีแล้วแหม
อย่างเนี่ยอ๋อ
อิ่มล่ะ
อิ่มละพอดีบอกกับข้าว
นี่ ลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี